สนับสนุนโดย เอปอน สนับสนุนโดยมิระ Discover Perfection
Men's Toy นะฮะสนับสนุนโดย Artofgolf ครับ Design Your Game ฮะวันนี้ฮะท่านผู้ชมเราอยู่กันที่หลุมหนึ่งครับผมสนามกอล์ฟวินเทจกอล์ฟคลับครับวันนี้ผมจะมา test นะครับผมก้านพรีเมียมยี่ห้อหนึ่งครับของญี่ปุ่นครับคือก้าน Waccine นะฮะในปีนี้เนี่ยเขาออกรุ่นใหม่ล่าสุดมาครับผมเป็นรุ่นที่ทาง Waccine เคลมกับทางเราว่าเขาใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เกรดดีที่สุดนะครับในการทำก้านนี้ขึ้นมาครับผมก็คือก้านรุ่นใหม่ล่าสุดของเขาครับ 450V ตัวนี้นะฮะเป็นก้านที่เรียกได้ว่าเป็นก้านน้ำหนักเบานะครับก็ตัวนี้เนี่ยมีน้ำหนักนะฮะตั้งแต่ 50 กลางๆนะฮะยันถึง 65 แล้วแต่ flex นะครับ flex เนี่ยเริ่มจาก flex R ถึง flex 3X เลยทีเดียว ปกตินะฮะนักกอล์ฟหลายๆคนเนี่ยที่เข้ามา modify นะฮะที่ร้าน Artofgolf เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยต้องการ modify ให้ driver เนี่ยมี ระยะที่ไกลขึ้น ซึ่งระยะ driver ที่ไกลขึ้นได้เนี่ยเรียกได้ว่าคือการทำให้ driver เนี่ยตีไกลขึ้นได้นะครับมีวิธีการทำเนี่ยไม่ยากนะฮะก็คือ1เนี่ยก็คือวิธีแรกก็คือลดน้ำหนักนะครับถ้าคุณลดน้ำหนักก้านนะฮะ club head speed ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับจะทำถ้า smash factor ดีก็จะทำให้ ระยะที่ออกไปดีขึ้นด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะตอบโจทย์นิดนึงเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นก้านที่เหมาะกับนักกอล์ฟ amateur แล้วกันเพราะว่า ตัว Flex S ของเขาเนี่ยวันนี้ที่เรานำมา test เนี่ย Flex S เนี่ยมีน้ำหนักแค่ 56.5 กรัมเท่านั้น และ CPM เนี่ยอยู่ที่ 255 กรัม จริงๆเนี่ยผมอยากเวลาบอก Flex เนี่ยหลายๆคนบอกว่า Flex S หรือ Flex SR เนี่ย บางทีเนี่ยหรือ X ก็แล้วแต่เนี่ยเราอยากให้ดูที่ค่า CPM มากกว่า เพราะว่าค่า CPM เนี่ยมันคือ Flex เนี่ยหลายๆ บริษัทเนี่ยอาจจะเขียนไม่ตรงกัน Flex S อีกบริษัทหนึ่ง Flex S ของก้านญี่ปุ่นกับ Flex S ของก้านอเมริกาเนี่ยบางทีเนี่ย Flex มันแตกต่าง แต่ถ้าดูเป็นค่า CPM นะฮะก็คือค่าว่าก้านเนี่ยมันมีความถี่ในการดีดเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะบอกได้กว่าว่าก้านนี้แข็งหรืออ่อนเท่าไหร่ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมว่าตอบโจทย์สำหรับนักกอล์ฟ amateur ที่ต้องการเพิ่มระยะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยน้ำหนักเบาครับและที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นก้านที่เรียกว่า ใช้วัสดุดีที่สุดด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันว่า feeling ของก้านตัวนี้เป็นยังไง และค่าที่ได้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราลองตีดูครับ โอเคฮะท่านผู้ชมฮะเมื่อกี้เนี่ยเราลองตีไปหลายลูกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันแล้วกันเดี๋ยวผมขอดูค่านิดนึงก่อนว่าค่าเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โอเคครับเดี๋ยวเราดูค่าแป๊บนึงก่อน โอเคครับสำหรับค่าที่ออกไปนะฮะเฉลี่ยเนี่ย speed ผมเนี่ยอยู่ประมาณ 102 ไมล์ต่อชั่วโมงนะฮะsmash factor ที่ออกไปเนี่ยประมาณ 1.47 นะครับก็โอเคครับปกติ smash factor ที่ดีเนี่ยก็คือ 1.48 ขึ้นไป อันนี้เนี่ย 1.47 ถือว่าใช้ได้ครับระยะ carry เฉลี่ยครับอยู่ที่ 255 ครับระยะเฉลี่ยโดยรวมครับ 270 ถือว่าโอเคครับสำหรับ speed 102 นะฮะก็โดยรวมครับตัวนี้เนี่ยก้านเนี่ย feeling วิถีบอลเนี่ย height เฉลี่ยผมอยู่ประมาณ 80 ครับตัวนี้ใช้ได้ครับคือ height เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่ดีนะฮะคือถ้า speed ประมาณผมเนี่ย100เนี่ย height ก็ไม่ควรจะเกิน 90 นะฮะอยู่ใน range ประมาณ 70 ถึง 90 เนี่ยถือว่าเป็น height ที่กำลังพอเหมาะนะฮะสำหรับ speed ประมาณ 100 นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่าก้านเนี่ยฮะ character ของก้านตัว Waccine เนี่ยเป็นก้านที่ spin ต่ำนะฮะ spin เฉลี่ยโดยรวมเนี่ยตัวนี้เนี่ย spin อยู่แค่ 2,500 เท่านั้นนะครับ spin ตัวนี้เนี่ยต่ำนะฮะคือตกแล้วลูกวิ่งนะฮะวิถีบอลเป็นวิถีบอลพุ่งนะฮะเมื่อเปรียบเทียบกับตัวอื่นและที่สำคัญครับตัวนี้เนี่ยก้าน Waccine นะฮะ มันเรียกว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวฮะกับ หัวไม้ driver ที่เรียวมานะฮะเรียวมาเนี่ยเมื่อ combine หรือรวมกับก้าน Waccine ปุ๊บเนี่ยจะเป็น combination ที่เรียกว่าตีแล้วเข้ากันมากที่สุดนะฮะตัวนี้ตีแล้วได้ระยะและที่สำคัญครับบอลพุ่งนะฮะแล้วค่อนข้างจะตกและ roll แล้ววิ่งเยอะ ซึ่งท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ยอยากจะลองนะก็สามารถเข้ามาลองได้ที่ Artofgolf Fitting Studio ฮะเรามีเรียกว่า fitter ให้บริการตลอดนะฮะก็คือเขาจะได้แนะนำได้ว่าท่านเนี่ยเหมาะสมกับก้านอะไร ใช้หัวอะไรถึงเหมาะสม หัวลักษณะไหน หัว type ไหน ก้านรุ่นอะไรหรืออะไร หรือก้าน flex อะไรนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยยังไงอยากให้เข้ามาลองนะฮะกับเครื่อง Launch Monitor ของทางเรานะฮะยังไงฮะอยากให้ท่านผู้ชมนะฮะวันนี้เนี่ยผมได้ทำการรีวิวไปอันนี้เป็นสเปคผมนะยังไงท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยากให้เข้ามาลองนะฮะ feeling ของหัวไม้นะฮะหรือตัวก้านตัว Waccine เนี่ยเข้ามาลองได้ที่ Artofgolf Fitting Studio ครับผมเรามี fitter นะฮะคอยให้บริการอยู่เขาจะได้แนะนำนะฮะว่าท่านเนี่ยเหมาะกับใช้ก้าน flex อะไรนะครับแล้วก็เหมาะสมกับหัวรุ่นไหนนะหรือจะเป็นยี่ห้อไหนเนี่ยเรามีให้ลองหลายยี่ห้อด้วยกันยังไงเข้ามาใช้บริการกับทาง fitter ของเราได้นะยังไงวันนี้นะฮะผมและทีมงาน Artofgolf ต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
どいてくんねえか。
まっすぐ行くって決めたんで。ぶれないぜ。龍馬 golf。ぶれないぜ。龍馬 golf。